โอ้ คันเบ็ดคักขนาดนี้ โอ้ย กิ่งไม้ พุ้นนะครับ โอ้โห ใส่บ่เริ่มเลยพี่น้องเด้ย โอ้ เสียดายหลังเมื่อกี้เลยพี่หายพี่น้อง แต่หลังนี้เอามีโอกาสนะ โอ้โห หนักๆ แต่ว่าตุยแล้ว โอ้โห ใส่โลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห ตรงนี้เหยื่อปลากระดี่พี่น้อง เอา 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 นั่น สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านครับผม กับพบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะพี่น้องเนาะ กับเบ็ด 40 หลัง เหยื่อเขาก็จะเป็นเบ็ดปลากระดี่น้อย แล้วก็เหยื่อกะปูพี่น้องนะฮะ ได้ปูที่ตลาดมา <laughs> ไปตลาดบอนมาเมื่อเช้า ปูนา แล้วก็สองเหยื่อนี่ว่าเนี่ยจะมาเนาะพี่น้องเนาะ เราไปลุ้นกันครับผมกับหมายริมห้วยเฮาเข้าพี่น้อง นี่หน้าฝายอีกทางหนึ่งนะพี่น้องเนาะ จากคลิปก่อน นี่ไม้ทั้งไม้ เบิ่งว่าจะมาบ่มา เราไปลุ้นกันครับพี่น้อง ผม หลังนี้จะใส่เป็นปลากระดี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ทางสั้นนะพี่น้องนะ อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดนะพี่น้องนะ การตอนใส่ ไปครับผม นี่ก็ใส่เป็นเหยื่อกะปูแล้วพี่น้องเด้อ สลับกันไป เสื้อเหยื่อปลาเหยื่อสปู งาม ปูป่วย ตลาดที่ปูป่วย ส่วนมากก็ซื้อไปตำ นี่ก็เราก็ขึ้นมาใส่เบ็ด ใส่ออกลง ฮ้อนมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับ ปูครับผม ประมาณครับ ครับพี่น้อง เหยื่อกะปูครับ ใส่เหยื่อกระปูพี่น้อง ใส่ตรงปากก่อนเนาะ มันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านครับผม กลับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง ไป เดี๋ยวพาพี่น้องมาหายามเบ็ดพี่น้อง ใส่เหยื่อกระปูแล้วก็เหยื่อปลากระดี่น้อยไว้ เบิ่งจะหมานหรือบ่หมาน เราไปลุ้นกันนะพี่น้องเนาะ ไปครับผม <laughs> ครับผม หมายห้วยแล้วริมไอ้หน้าฝายนะพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นครับผม ไปครับ ครับผม หลังแรก โอ้ หลังแรกก็เหยื่อหล่อนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ใส่เหยื่อกระปูกับเหยื่อไอ้ปูไว้ เหยื่อปลากระดี่น้อย ฝั่งตรงข้ามเฮาก็ โอ้ ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไป หน้าฝาย ไป เดี๋ยวมีช็อตเด็ดเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เบิ่งครับนะครับ ยังเงียบอยู่เลย <laughs> ใส่ไว้อย่างนี้ ตรงไหนเนาะทีนี้ เหยื่อกระปู เหยื่อกับปูอยู่คือเก่าพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็ได้ใส่สี่หลังก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องอะ เดี๋ยวมีช็อตเด็ดได้ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดริมห้วยเฮาจะเป็นจั่งใดแน่ <laughs> เมื่อคืนก็จันทร์เต็มดวง <laughs> ใส่เบ็ดไว้จะหมานบ่เฮา เฮ้ย เฮ้ย ระวังหลัง หลังนั้นยังอยู่คือเก่าพี่น้อง แต่ว่าหลังนี้โค้งขนาดนี้พี่น้องนะครับ อู้ อยู่บ่น้อพี่น้องนี่ โอ้ คันเบ็ดคักขนาดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ขอบคุณนะครับพี่น้อง คันเบ็ดโค้ง อยู่ให้เฮาบ่ โอ้ ตึงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ย่านบ่อยู่เด้ คันอยู่ก็ โอ้ ย่านเกี่ยวกิ่งไม้ไปเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ให้บ่ เฮ้ย มีขาวๆ พี่น้อง โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้องเด้อ มีขาวๆ อยู่ โอ้โห กิ่งไม้ พุ้นนะครับ โอ้โห ใส่บ่เริ่มเลยพี่น้องเด้อ โอ้โห โอ้ นี่มันท่อนไม้เลยเด้อพี่น้องนี่ ติดนี่ โอ้โห โอ้ กิ่งไม้บ่ไถติดท่อนไม้ อ่ะ เดี๋ยวหนุ่มจักรพลัดถิ่นขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ผมเริ่มแต้มแรกครับผม ขออนุญาตปลดตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ใส่ 7-8 ขีดเลยพี่น้อง เกือบโลนี่ โอ้ย มันหมานครับผมพี่น้อง ดูนะครับ โอ้โห มันติดกับท่อนไม้ข้างล่างพี่น้อง ผม มันหมานครับ สุดยอด ครับพี่น้อง มาแล้วแต้มแรกพี่น้องเอ้ย ใสสวยๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย 6-7 ขีด ไปเบิ่งแต้ม เอ้ย หลังต่อไปเฮา โอ้ ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง นี่ฮะ เหยื่อปูเฮา เหยื่อปูเฮาแต้มหนึ่งละ ตัวเหยื่อปลาเฮายังบ่ทันได้มีแต้มเลย เฮ้ย เฮ้ย หลังนี้ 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 เฮ้ย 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 พี่น้อง หลังนี้ หลังนี้เหยื่อหยังน้อเนี่ย เหยื่อปลาเลยปูพี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่น้อง อุ้ย อยู่บ่ โอ้โห หลุด หลุดไปแล้วพี่น้อง โอ้โห เสียดาย เสียดายดงเบ็ด โอ้ย ปลาดิ้นถึงฝั่งนู้นพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ครับ โอ้ หลุดพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียดายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้โห เก็บครับผมพี่น้อง โอ้ เสียดาย หลุดครับพี่น้อง หลังนี้ เบิ่งหลังต่อไป โอ้ย หลังนี้ก็เหยื่อปลาอยู่คือเก่าพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับผม ครับพี่น้อง เพิ่งได้แต้มเดียวครับพี่น้องเฮ้ย เบิ่งจะมีแต้มที่สองบ่ โอ้โห หลังเมื่อกี้ก็หลุดไปพี่น้องเอ้ย ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง ไป ยามต่อครับผม อันนี้ก็ โอ้ เหยื่อกะปู เดี๋ยวคือเก่า ไปครับ ยามไปยาวๆ ครับพี่น้อง เหยื่อปูได้มาแต้มหนึ่ง หลุดไปแต้มหนึ่ง อันนี้ โอ้ เหยื่อปลากระดี่อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย นั่นนั่นนั่น อยู่คือเก่าครับผม ไปครับผม ยามต่อข้างหน้าครับ ต้นไม้ล้มพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง เหยื่อกะปูเฮา <laughs> บ่มีอาการเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ข้างตรงข้ามก็เป็นเหยื่อ ไอ้หม่องท่าน้ำ งัวควายมันมาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยามต่อครับผม พี่น้องย่างมา ไอ้เบ็ด เบ็ดหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นหายพี่น้อง เฮ้ย นี่ ผมใส่ไว้เบิ่งนี่เด้อพี่น้อง นี่ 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 หายไปไส เฮ้ย เบ็ดหาย นี่ผมใส่ไว้ตรงนี้ หาบ่เห็นพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวขออนุญาตลองรื้อๆ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เผื่อมันติดอยู่ทางใด หาย หาบ่เห็นแล้วครับพี่น้อง ฝั่งตรงข้าม บ่มีกระพืมบ่ โอ้ยเบ็ดหายครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บนึงครับผม ครับพี่น้อง เบ็ดถอนคันไปน้องพี่น้อง แต่สงสัยมันมีไผ่น้ำยมหันพี่น้อง <laughs> จะไปไกลขนาดนั้นวะพี่น้องเนี่ย ตรงขอนไม้นี่ครับ ขอนไม้ เนี่ยลมจากฟังเนี่ยพี่น้อง ไปฟังนู่นนะมีไผ่น้ำยมหันจักแม่นโมแม่นพี่น้องเลย โอ้ขึ้นยางไปก็ต้องเสี่ยงพี่น้อง <laughs> กลางห้วยเลย นะครับ เอ้า ขาดจะบ่ได้ก็บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง หายไปหลังนึงเนี่ยพี่น้องอยู่มึงนี่โอ้เสียดายครับพี่น้องเอ้ย ฉันจะถอนไปเนี่ยตัวใหญ่คักอยู่พี่น้องไปครับผม เก็บกู้เบ็ดไปเลยครับผม เบ็ดหายหาไม่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยบางหันพี่น้อง จักดึงลากเบ็ดไปใส่แล้วพี่น้อง อู้เสียดายเบื้องหลังนี่เด้ หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง อู้ บ่ดึงไปทางไหนเนาะที่นี่ โอ้ลากเบ็ดหายไปเลยพี่น้องเฮ้ย โหดแท้ เนี่ยเงียปูเขาอยู่เขาพี่น้อง โอ้โหหาไม่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปหาเดี๋ยวยามให้มันเรียกก่อนนะพี่น้องเนาะ โอ้เสียดายเสียดาย พี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ คุณนะครับ เอา ติดครับพี่น้องเอา ใส่สวยๆเลยครับพี่น้องเอ้ย เอา โอ้เสียดายหลังเมื่อกี้เลยถึงหายพี่น้อง แต่หลังนี้เอามีอาการอ่ะ นี่เหยื่อปากดีพี่น้อง อุ้ย โอ้ โอ้ย ก็จะได้ แต้มที่สองมาแล้วครับผมพี่น้อง อันนี้เหยื่อปากกระดีครับ โอ้ แต่เหยื่อปูเมื่อกี้พี่น้องหาไม่เห็นเลย เหยื่อตัวใหญ่คักอยู่ด้วยพี่น้อง ถอนคันไปเลย อ่ะประหยัดเก็บครับผมใส่สวยๆเลยครับ เก็บครับ พี่น้อง เหยื่อปูเขาอยู่คือเขาพี่น้องเลย ไป ยามต่อครับเฮ้ย โอ้ เหยื่อปากกระดีเขาคือ โค้งขนาดนี้พี่น้องอ่ะไปเบิ่งกันครับผม เฮ้ย อยู่บนอะไรนี่ โอ้ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวลองดึงเบิ่งก่อน มีจึบๆบ่ เฮ้ยมีหนักๆเลยพี่น้อง โอ้โห หนักๆแต่ว่าตุยแล้ว โอ้โหใส่โลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห เสียดายบ่ได้มายามตอนกลางคืนนี่เหลียวพี่น้องพุ่นครับ มีแต่ใส่งามๆโอ้โห เอา เหยื่อปลากระดีนี่ สุดยอดกันพี่น้องโหเหยื่อปูเขาอยู่คือเก่าเลย เอา มาแล้วพี่น้องอ่ะ เหยื่อปลากระดีสองแต้มแล้ว เหยื่อปูเขา ได้หลังนึงแต่ว่าหลุดไปหลังนึงพี่น้องเอ้ย โหย เบิ่งครับ โอ้ย ใส่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้แต่เสียดาย ตุยซะแล้ว อ่ะเก็บครับผม กับพี่น้องสามแต้มแล้วครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ยอ่ะ เบิ่งกัน ทางต่อไป โอ้เหยื่อปูเขาอยู่คือเก่าพี่น้อง <laughs> ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเหยื่อปลากระดีเขา มีแต้มบ่ นี่ปลากระดีเขา ใส่เลยสลับกันไปพี่น้อง นี่แหละ โอ้ อยู่คือเก่าพี่น้องอะ ยามต่อครับผมให้มันๆครับ ครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ยหลังนี้ อู้อู้หลังนี้มีอาการพี่น้อง เดี๋ยว นี่ หลังนี้เหยื่อปลากระดีพี่น้องเอา อู้ เอา นั่น อ่ะใส่สวยๆครับพี่น้องเอ้ย อ้าวมาแล้วครับพี่น้อง แต้มที่สี่ครับ มัน นะขออนุญาตเก็บครับผม แต้มที่สี่แล้ว เอ้ย ใส่สวยๆครับผม เก็บครับ ครับผม รุ่น นี่ต่อ โอ้ยังเหยื่อปูอยู่ตัวพี่น้องเอ้ย บ่กินเลย เฮ้ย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 แต่ทางคุณมีพี่น้องเดี๋ยว ลงข้างนี้ก่อน หลังนี้อ่ะ โอ้หลังนี้ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเดี๋ยว ฝุ่นนะครับ เมื่อกี้เห็นพายน้ำทั้งฝุ่น หลังนี้อยู่คือเก่า เดี๋ยว เฮ้ยแม่นบ่หรือตาฝาด หลังนี้ก็อยู่คือเก่าครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งหลังนี้กัน เฮ้ยหรือตาฝาด อู้ แม่นเราพี่น้อง คันเบ็ดจมเลย เดี๋ยว มานี่ไปนี่ก่อน โอ้ มันเป็นเกาะเลย ดูนะครับพี่น้อง มันคันเบ็ด คันเบ็ดโอ้โห เดี๋ยว อุ้ย มีห้อยดึงมีดึงมีดึงพี่น้อง เดี๋ยวขอ ถ่ายรูปไปนึงพี่น้อง มีห้อยดึงครับ โอ้ยมันมันครับ พี่น้อง ใส่สวยๆมาแล้วแต้มที่5ครับผม เห็นมาแต่ไกลเลย อยากเก็บครับผม ยอดมันครับ ขออนุญาต โอ้มันมันครับ ได้แล้วครับผม5 แต้ม สุดยอด เก็บครับผม มีหลุดมีอย่างแน่เด้อพี่น้องเด้ต้องเข้าใจพี่น้องโอ้ ปลาตัวใหญ่ดิสุดยอดครับ เก็บครับผม อีกเมื่อกี้หลังแล้วครับผม เราไปยามฟังข้างหน้าครับ ไปครับผม โอ้ยไป หาแต้มแล้วพี่น้อง ใส่สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ยามต่อครับ อันนี้เหยื่อปูเราก็ยังอยู่คือเก่าครับผม ไป ยามไปข้างหน้า ข้างในแน่นอนเลย เบิ่ง โอ้เหยื่อหล่อนครับพี่น้อง อ่ะ ไปรุ่นข้างหน้าครับผม โอ้ยังเหยื่อปูยังอยู่ครับพี่น้องอ่ะ เบื้องหลังสุดท้ายของฝั่งนี้พี่น้องก่อนไปดูฝั่งคุณ ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมอ่ะจะเก็บครับผม หาแต้มครับพี่น้องฝั่งนี้ มันครับ ผมพี่น้องก็กู้เบ็ดแล้วเสร็จแล้วนะพี่น้องเนาะเบ็ด40หลัง สรุปหายไปหลังหนึ่งพี่น้องหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ยก็ได้ไปหาแต้มพี่น้องนี่ครับผมมีแต่ใส่งามๆใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเหยื่อกระปูเฮาอ่ะตัวหมานอยู่ครับพี่น้องก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผมพี่น้องโอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนอ่ะถือว่าหมานอยู่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องหาอยู่หากินทางไหนก็รอติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับมันๆครับครับ เบ็ด40หลังเราก็ได้ไปหาแต้มพี่น้องเหยื่อกระปูมีใส่งามหมดนะครับตัวเงี้ยนั่นเลยครับผม หมายห้วยเขาครับผม